โดนแล้วนะนะ อันนี้ปลาแล้วเนี่ยผมว่า อู้ โดนแล้วนะนะ มาโดนอยู่ชายฝั่งเลย เจอแล้วครับนะนะผมตามบอสเจอแล้ว อู้ มา ก็สวัสดีครับนะนะ รุนสวัสดิ์วันนี้ กลับมาแก้แค้นเลยคลิปนี้ไม่พูดร่ำทำเพลงนะครับ ก็กลับมาหมายเดิมนะครับ หมายเวิร์กนี้นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเรารีวิวเอโรตี้ไปนะครับแล้วผมพลาดตรงจุดนั้นนะ วันนี้คือกะมาแก้แค้นโดยเฉพาะเลยส่วนชุดโยเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีตอนนี้ ขออนุญาตแนะนำสมาชิก ร่วมเดินทางด้วยครับอันดับหนึ่งพี่เจนครับพี่เจนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สองนาเชครับผมนาเชนี่อลิเก่านะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ย้อนดูคลิปได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นคลิปให้ดูตรงนี้นะฮะ นี่อลิเก่าโจทย์เก่าเลยนะครับวันนี้เขา มาพร้อมผมนะครับมาแก้แค้นแล้วก็มาแนะนำหมายให้นานาเขาด้วยนะครับ เผื่อวันหลังจะได้ไม่ต้องมา นำมานะครับให้เข้ามากันเอง โอเคครับนะเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปดูซิว่าผมจะล้างแค้นสำเร็จไหมนะครับ ไปนะนะวันนี้น้ำเต็มบ่ายโมงนะครับเดี๋ยวดูลายน้ำลายลมกันอีกทีโอเคครับมามาครับนะนะ วันนี้ผมจะเน้นเป็น slow นะ slow กับ เซตของโยซุรินะครับวันนั้นเราที่ว่าเราลั่นไปนะมันเป็นตัวนี้นะครับ ตัวสีน้ำเงิน แต่นี่ก็จะเป็น slow กับ super slow นะครับ ผมจะลองไล่ดูนะครับแล้วก็ ใช้เซตนี้ด้วยนะครับ เซตยามาของผมทั้งหมด ดูซิว่าผมจะโดนไหมนะครับ วันนี้คือ มากับเพื่อนร่วมทริปอีกสองท่านนะครับเราจะโดนไม่โดนผมไม่รู้นะแต่ว่าหลักๆคือผมจะมาล่าบอสตัวนั้นนะนะนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ดูว่าผมจะโดนไหมจะใช้ เซตเทพทั้งหมดเลยนะครับ ตามหาบอสกันนะครับวันนี้โจทย์ของเราวันนี้ ภาวนาให้ผมเจอนะครับนะนะไปลุ้นไปด้วยกันครับ ลุยนะนะ มา ก็เพิ่มเติมนะครับมากับชุด เอ่อแต่ว่านะครับรอกก็ เอโรตี้นะครับ เอโรตี้ แอล ที เอส ดี เอช นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ ส่วนคันวันนี้นะครับมาคัน M เลยนะครับนั่นนะ M นะครับ เอ่อได้ว่า Emerald Air นะครับ เอ จี เอช นะครับ แปดแปด เอ็ม เอส เอส นี่ Solid ปลายนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับนั่นนะ ดูซิว่าผมจะเจอไหมนะครับ มากับเซตได้ว่าคัน M มาทำไมนะเน้นระยะนะครับวันนี้เน้นระยะเน้นกวดกวดให้ทั่วเลยนะนะ ถ้าไม่เจอผมก็ หายเคืองใจแล้วเพราะว่า อย่างน้อยเขาก็ไม่อยู่แล้วนะครับ <laughs> ออกจากหมายไปแล้วนะครับ ไปหมายแรกเหมือนเดิมนะครับนะนะ เช็คลายน้ำก่อน ระดับน้ำผมรู้แล้วนะครับสามเมตรนะครับ ลมก็มาจากด้านหลังเราเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตึงๆมาเลยนะนะวันนี้เบรก จะไม่เผื่อเบรกจะไม่พลาดอีกแล้วนะครับ โอ้ มาครับนั่นนะ Yamashita นะครับ เอ่อม่วง สามจุดห้า ทรี เค นะครับ ขอค้นตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งแล้วผมจะไปซ้ายนะครับซ้ายไปเรื่อยๆนะนะ ไปขุดน้ำตื้นกัน โดนแล้วนะนะ มาโดนอยู่ชายฝั่งเลย ตัวไม่ใหญ่นะยกได้ไหมนั่นนะ โอ้มีไซส์อยู่นะ คลื่นมาพอดีเลยนะนะเอ้ย รัดครับตัวนี้รัดเลย โอ้ ไม่ใช่ตัวนี้ ผมต้องหาอีก ไม่ใช่ตัวนี้นะนะ ตัวเมีย โอ้ยกัดโยผมด้วยนะนะ ตัวเมีย ตัวเมียแต่ไม่ใช่ตัวนี้ที่เราตามหานะครับ ลุยกันต่อนะครับนะนะคลิปนี้อาจจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับใส่อย่างเดียวนะครับจนกว่าเราจะเจอ ตัวที่เราพลาดวันนั้นนะครับ ดันสองแน่ๆแหละผมบอก สภาพโยเละเลย นะครับนี่สภาพโยใหม่แกะกล่องนะครับ ไปแล้ว หนึ่งตัว ตัวนี้ตัวเมียนะครับนะนะไม่ใช่ตัวผู้ ขออนุญาตเก็บน้องก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันโอเคครับ ลุยจนกว่าจะเจอบิ๊กบอสนะครับวันนี้ ดูซิว่าเราจะโดนตัวไหนนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมขนมาวันนี้ชุดเทพนะครับ ไปลุยกันต่อ โอ้เราจะเอาน้องไว้นี่นะครับนะนะ เดี๋ยวข้ามาเจอกันอีกที ก็นะครับนะนะจาก Yamashita ตัวนี้นะครับ พุนเลย เรายังเจอตัวเมียนะนะนะ ตัวเมียตัวนี้ก็แปดเจ็ดแปดเก้าขีดนะครับให้ให้ประมาณนี้แหละ แต่เราจะหาบิ๊กบอสนะครับซึ่งตัวที่เราพลาดจากคลิปที่แล้วนะนะนะ จะดูกันว่าผมจะเจอไหม เจอฝูงแล้ว ไม่มีสัญญาณเลยนะนะอยู่ๆก็มาลัดเลยนะครับ โอเค หัวน้ำขึ้นนะครับนี่เลยน้ำจะเต็มประมาณช่วงบ่ายช่วงเที่ยงนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันว่าผมจะเจอบิ๊กบอสไหมนะครับถ้าไม่ถ้าไม่เจอก็คือว่า ผมจะได้หายข้องใจนะครับนะนะ ไป ไปเจอกันตอนเจอเลยนะครับ โอ้ก็นะครับให้ที่นเชกับพี่เจนเขานะครับ ส่วนเราก็จะมาเล่นทางน้ำตื้นเหมือนเดิม ผมจะขนทั้งหมดทั้งมวลนะครับ slow super slow เราจะมาหาแนวนี้ดูบางทีบอสฝังอยู่แถวนี้นะนะนะ คือตัวใหญ่ๆมากๆเขาก็ไม่ค่อยไวนะหมึกตามปลาไม่ค่อยทัน เพราะนั้นเขาจะเน้นหนักดักตามแนวหินนะครับข้างล่างนั้นนะเห็นไหม วันนั้นเราโดนอยู่แหลมนี้นะนะนะ ผมจะอยู่ข้างบนเลยวันนี้อยู่บนผาเลย หมดไปเลย ถ้าโดนแล้วค่อยแก้ปัญหากันอีกทีนะครับแต่ตอนนี้เราเอามุมก่อน เราได้มุมนะครับ ยืนบนผาเลยนะนะ โอ้โหได้ระยะครับอย่างนี้ ลุย มีตัวนะครับ สลับโยไปเรื่อยๆนะนะ แต่ตอนนี้รู้สึกสนใจสีนี้นะวันนี้ ถ้าระแวงมากเราก็ลงสีทึบนะครับแต่วันนี้ไม่มีแดดนะนะนะ อากาศวันนี้ผมใส่เสื้อแขนยาวมาอย่างเงี้ยนะนะคือวันนี้สิบกว่าองศานะครับสิบสององศา อากาศที่นี่นะครับ มีตัวนะนะแต่ว่าหมึกอยู่ไกลฝั่งมากเลยนะครับ เออ <laughs> นั่นนะ อยู่สูงเกินไป หลุดครับตัวนี้ มีไซส์อยู่นะเนี่ยนะนะ โอเคโอ้ยผมประมาทไป ผมประมาทไปนะนะ มา <laughs> เล่นเยอะไปหน่อย ทางด้านโน้นเหมือนนาเชจะโดนนะครับ โอเค ส่งสัญญาณแล้วโดนแล้วนะครับ มีตัวนะเมื่อกี้จับผมที เราก็ล่าบิ๊กบอสอยู่ ต่อนะครับ ผมว่านาเชผมไม่โดนบิ๊กบอสแล้วนะ <laughs> ถ้าโดนบิ๊กบอสผมก็ โอเคแล้วนะนะนะคือหมายถึงเคลียร์งานนะ ใครก็ได้โดนนะหนึ่งในสามเนี่ยนะนะ คือผมแค่อยากเห็นตัวเฉยๆ <laughs> ก็เลยกลับมาแก้แค้นดูนะครับ ไป ฉันว่านายต้องไปอยู่ตรงโน้นแน่ๆ โอ้ นะนะจากหนาวๆอยู่นะครับแดดมาเฉยเลย โอ้ ไปเสื้อกันหนาวมาด้วย <laughs> ลมเปลี่ยนนะครับตอนนี้สับมาเข้าหน้าเราเลย โอ้ เจอแล้วครับนะนะผมตามบอสเจอแล้ว โอ้ มา โอ้ โอ้ นายใช่ไหม นายใช่ไหมฉันเจอนายแล้ว อุ้ยตัวเมียนั่นนะ เจอแล้วนะนะ ตัวเมียนะครับผมยังไม่เจอตัวผู้ วู้ วู้ ว้า เฮ้ยตัวผู้ เฮ้ มันจุดอ่ะนะนะ ตัวเมีย ตัวเมีย วู้ วู้ ผมตามเจอแล้ว เหลืออีกหนึ่งนะ โอ้ ตัวเมียนะนะผมไม่ขวางนะ จุดนะครับ เราจะตามกันอีกนะครับเราจะตามกันอีกผมบอกเลยว่าผมต้องตาม งานเนี้ยนะนะ โอ้โห วู้ วู้ <laughs> สะใจจริงๆหมายเดิมนะครับนะนะ ไอตัวนี่แหละที่ว่า เราพลาดอะ แต่เมื่อกี้ออกยาวมากนะครับนะนะ แต่ไม่ทัน โอเค ก็ครับนะนะ นะนะว่าใช่ตัวนี้ไหม แต่ยังเป็นตัวเมียนะนะนะไอตัวผู้เนี่ยมันมันสองโลแน่ๆนะครับไอตัวนี้โลกว่า เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนสัมภาระทั้งหมดทั้งมวลเราอยู่ที่โน่นนะครับอยู่กับน้าเชนะครับ แดดมาแล้วด้วยร้อนผมโอ้โห ไปขออนุญาตเก็บงานนะนะนะ เดี๋ยวเราจะวัดความยาวแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะครับเราอยู่ไกลมากไม่มีอะไรมาเลยนะครับ เก็บน้องเขาก่อนนะครับ มาครับนะเจ้า Yamashita น้ำตาลเราโดนไปแล้วนะครับนะเห็นข้างหน้าผมไหม ตรงนั้นเป็นตะข่ายนะ ที่ผมตีเนี่ยเราผมก็ม้วนมาเรื่อยๆมันเกี่ยวตะข่ายตรงหน้าเราเนี่ยนะนะ ออกไหมสังเกตด้วยนะครับ มามาต่อกันนะครับกับเจ้าโยซุริตัวนี้นะครับ จับสีทึบนะนะ อยู่ไม่ไกลนะอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง แต่ลมอ่ะตอนเนี้ย เปลี่ยนทางแล้วบวกกับแดดนะนะแดดมาไงอ่ะ ตอนนี้สิบสามองศาเองนะ กดเลยนะนะ ตีเจิกตีเจิกนะ ยังเหลือตัวผู้นะครับ ตัวใหญ่ๆจับระแวงนะนะนะ เราผ่านตรงนี้ไม่ได้สินะมันเป็นตะข่ายอ่ะ เอาไงดีอ่ะ โอ้ยลมก็กวนผมอีก ไป เสียงครับ ก็นานาลมกวนนะครับ เดี๋ยวคงต้องถอยทับไปข้ามไปฝั่งโน้นกันนะครับไป มาครับนานาขออนุญาตช่าง โอเคเสร็จศูนย์ศูนย์ โอ้พระเจ้าโลหก
ฟ้าอย่าเพิ่งรู้น้ำเต็มท้องอยู่เลย
เอา
ห้า
โลหก โลหกนะนะ โลหก
โลหก
เห็นไหม เพื่อนเห็นไหมเนี่ย
เจ็ดเห็นดิเดี๋ยวใจไม่หนึ่งสอง เห็นดิโหเต็มเต็ม
เจบ๊ายบายครับ
ครับบ๊ายบายครับ
เจบ๊ายบายครับ อืม หมึกของเราก็อยู่ในกระเป๋าพี่เจนนะครับส่วนน้าเชก็หนึ่งกิโล นะครับเดี๋ยวค่อยขอคลิปน้าเชมา ธรรมดาแล้วนะเพียงเท่านี้ครับวันนี้กลับไวครับเพราะว่าช่วงบ่ายไม่มีตัว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะนะบ๊ายบาย